การเลือกซอฟต์แวร์ไม่ได้มีหลักการที่ตายตัวแน่นอน แต่มันก็ขึ้นอยู่กับหลายองค์ประกอบที่ต้องพิจารณา เช่น ลักษณะงาน งบประมาณ การเข้ากันกับฮาร์ดแวร์ และลิขสิทธิ์ เป็นต้น สรุปง่ายๆ คือการใช้ซอฟต์แวร์ให้เหมาะสมกับงาน ในงบประมาณ และสเปคฮาร์ดแวร์ที่มีอยู่ และไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ ซอฟต์แวร์ที่ทำงานเฉพาะงานหนึ่งๆ ไม่ได้มีแค่ซอฟต์แวร์ตัวเดียวแน่นอน แต่จะมีหลาย ๆ ซอฟต์แวร์ที่ถูกพัฒนาจากหลาย ๆ บริษัทที่พัฒนาขึ้นเพื่อเป็นทางเลือกให้ผู้ใช้ได้เลือกใช้งานที่เหมาะสมกับหน่วยงาน แต่ถ้าเราไม่สามารถหาซอฟต์แวร์ที่ใช้งานนั้นได้ จากซอฟต์แวร์ที่มีในท้องตลาด ก็อาจจะต้องพัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นมาเอง โดยการเขียนซอฟต์แวร์ขึ้นมาเอง หรือว่าจ้างนักพัฒนา แหล่งในการหาซอฟต์แวร์นั้น ก็อาจจะมาจากตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในท้องถิ่นนั้นๆ หรืออาจจะมาจากบริษัทโดยตรง อาจจะอยู่ในรูปแบบของกล่องมี CD ให้เราไปลงติดตั้งโปรแกรม หรือจะดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตมาติดตั้งเอง หรืออาจจะใช้การสมัครสมาชิก ให้บริการบนเว็บก็ได้ ซึ่งซอฟต์แวร์สมัยใหม่ปัจจุบันหลาย ๆ ตัวเป็นแบบนี้กันแล้ว เนื่องจากความเจริญก้าวหน้าทางด้านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของโลก ถ้าเรามี PC หรือว่าแล็ปท็อปก็อาจหาซอฟต์แวร์มาติดตั้งบนเครื่อง หรือใช้บริการผ่านบนเว็บได้ ดังที่เราได้เคยกล่าวมาแล้วข้างต้น ถ้าเป็นสมาร์ทโฟนล่ะ ก็สามารถหาโปรแกรม หรือนิยมเรียกว่าแอป หรือแอปพลิเคชันมาติดตั้งได้ ผ่านทางตลาดของซอฟต์แวร์ ซึ่งขึ้นอยู่กับยี่ห้อและชนิดของระบบปฏิบัติการของสมาร์ทโฟนนั้นๆ เช่น ถ้าเราใช้ iPhone ก็ต้องไปดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ที่ App Store แต่ถ้าเราใช้ Android ก็ต้องไปที่ Play Store แต่ถ้าเราใช้ Windows ก็ไปที่ Windows Store ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรในการเข้าไปยัง Store ต่างๆ เพราะสมาร์ทโฟนแต่ละระบบปฏิบัติการจะลงแอปข้าม Store กันไม่ได้ แอปที่อยู่ใน Store มีทั้งฟรีและเสียเงิน มีให้เลือกอย่างมากมายในราคาที่ไม่แพงนัก ถ้าเปรียบเทียบกับซอฟต์แวร์กล่อง เรื่องลิขสิทธิ์ของซอฟต์แวร์ คือการซื้อและเลือกใช้สิทธิ์ในการใช้ซอฟต์แวร์ หรือเรียกว่าสัญญาอนุญาตซอฟต์แวร์ หรือบางครั้งเรียกทับศัพท์เลยว่า license คือเอกสารทางกฎหมาย ซึ่งมักอยู่ในรูปแบบของสัญญา และไม่จำเป็นต้องพิมพ์อยู่บนกระดาษ ที่ควบคุมการใช้หรือเผยแพร่ซอฟต์แวร์ โดยปกติซอฟต์แวร์ทั้งหมดมีลิขสิทธิ์คุ้มครอง เว้นแต่จะระบุไว้ว่าเป็นสาธารณสมบัติ การใช้เอกสารสัญญาจึงเป็นอีกวิธีการหนึ่งเพื่อคุ้มครองซอฟต์แวร์ สัญญาอนุญาตซอฟต์แวร์ทั่วไปมักจะอนุญาตให้ผู้ใช้งานขั้นปลายใช้ซอฟต์แวร์และสำเนาแนวทางที่ควรจะเป็น มิฉะนั้นจะทำให้เกิดการละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้สร้างซอฟต์แวร์ภายใต้กฎหมายลิขสิทธิ์ การละเมิดลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ หมายถึงการกระทำที่เกี่ยวข้องกับการคัดลอกซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต โดยในหลายประเทศมีกฎหมายลิขสิทธิ์ที่มีกฎหมายบังคับ แต่ระดับการบังคับแตกต่างกันไป ระบบคอมพิวเตอร์ที่เก่าแก่ที่สุดในทุกวันนี้มีอายุราว 40 ปี ในด้านลิขสิทธิ์ แล้วก็จะหมดลิขสิทธิ์ในปีคริสต์ศักราช 2030 ในสหรัฐอเมริกาและยุโรป ส่วนประเทศไทยได้ประกาศใช้พระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พุทธศักราช 2537 พระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ให้ความคุ้มครองต่อโปรแกรมคอมพิวเตอร์ โดยจัดเป็นผลงานทางวรรณกรรมประเภทหนึ่ง